ทุกข์ยากหายปากกำกินมันหมกพี่น้องเอ้ยคันบ่กินหมกมันปากบ่ดำนะปานนี้ครับผม ทักทายกันรอบดึกครับ บรรยากาศ ค่อนข้างจะ ร้อนครับผมมื้อนี้ ลงมาตัดยางตื่นตั้งแต่หกทุ่มครึ่งครับกินกาแฟเรียบร้อยก็ตีหนึ่งลงครับผม น้ำยางย่อย ซาซาครับ มุดมัดครับ ทำงานไปเราก็มีความสุขครับฟังเพลงไปนำ เออเปิดเพลงกันก็ ลอยเต้นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย โยยงโยยอยู่ผู้เดียวครับ <laughs> บ่มีไปเห็นหรอกครับ เปิดเพลงขึ้นหมอลำขึ้นก็เต้นใส่ครับ ทักทายพี่ทักทายน้องรอบดึกครับผมทำงานคือเก่าคือเดิมครับผม ม่วนๆครับให้มีความสุขในการทำงานครับผม หนี้สินเอาไว้ที่หลังเรื่องของอนาคตครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอครับผม ทักทายกันรอบดึกครับ อ่ะกรีดยางไปนำกับฟังเพลงไปนำครับเรื่อยๆบรรยากาศค่อนข้างจะร้อนครับกลางเว้นก็ว่ามัน เดือดเลย ครับ กลางคืนก็ยังร้อนอยู่พี่น้องเอ้ย สู้ๆกันไปครับชีวิต มื้อนี้ก็ ค่อนข้างที่ ว่า สิเร็วแน่ครับมื้อนี้กรีดยางฟ้าวอยู่ เจ้าแบบบ่ได้พักเลยครับ ไปเรื่อยๆครับฟังเพลงไปก็อยู่ไปนำ เสียงไก่ขันแซวแซวพี่น้องเอ้ย เอาเนาะไปเรื่อยๆครับ ตีสี่สิบห้านาทีสิแจ้งนะครับผม ยังร้อนอยู่ครับ <laughs> มื้อนี้คือร้อนเนาะ ตีสี่ สิบห้านาทีสิบหกนาทีแล้วครับ เสียงนกเสียงไก่ขันแซวแซวเลยครับผม แจ้งออกมาแล้วครับ มื้อนี้หน้ายางก็ผัดนิ่มจำหน้าครับ กรีดม่วนครับผม หน้ายางมื้อนี้นิ่มดี เสียดายแต่ว่าฝนบ่ตกเนาะครับ เมื่อไรก็รอฝนเมื่อไรก็รอฝน ว่าสิมาวันที่ยี่สิบห้าก็เม็ดเก็บ เงียบเก็บ มาแต่ขี้ฟ้าฝนบ่มาครับพี่น้องเอ้ย ยางก็ย่อยไวๆครับผม ไหลไวครับมื้อนี้ แบบเร็วเลย ฮะติดตามวันเสาร์ครับผม ต่อ ตีห้าห้านาทีครับ เดี๋ยวพอดีครับผมตีห้าห้านาทีมื้อนี้เจ้าอย่างเดียวครับ บ่ได้หยุดเลย บ่ได้นั่งซ้ำมีแห้งเลยครับย่าง สาวเดียวเลยครับ ลงตีหนึ่งแล้วตีห้าครับ มื้อนี้ถือว่าเร็วอยู่ครับ ยางก็บ่ค่อยออกปานใดครับ ยามใดบ่สิเต็มโป๊ะเต็มถ้วย ฮะ พักจักหน่อยหยอดน้ำกรดครับผม
คลิปนี้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันเช้าครับ